สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้จัดไป 3 คันนะครับคุณผู้ชมนะ มี Suzuki Raider J Crossover เนี่ยถึง 2 คันเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้หายากและ rare สุดๆ ราคาดีมากๆ กับอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัว CT 125นะครับ CT 125ไม่ใช่ตัวธรรมดา ไม่ใช่ตัว gen แรก เป็นตัว gen 2 สีเทาแบบนี้แล้ว และที่สำคัญวิ่งแค่ 900 โลเท่านั้น รถบ้านแท้มือเดียวทั้ง 3 คันเลยนะคุณผู้ชม มี book service ทั้ง 3 คันเลยนะฮะ และที่สำคัญ 2 คันนี้นะครับผมที่เป็น Suzuki เนี่ยเข้าสู่ทุกระยะด้วย เดี๋ยวมาโม้กันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง ใครอยากขายรถนะครับ ยิ่งสวยแบบนี้เราให้ราคาสูงที่สุดรับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลยรับซื้อถึงที่ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยนะครับคุณผู้ชม ขอแค่คุณ add ไลน์มาสแกน QR code หรือ add ไลน์ @w635 ง่ายๆ @w635 แค่นี้ก็การซื้อขายจะเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาเลยนะครับ เรามีคนไปดูแลคุณถึงที่นะ โอเคนะครับผมไปชม 3 คันนี้กันเลยดีกว่า ready go อันนี้เรารีวิว 2 คันพร้อมกันเลยนะฮะ เพราะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ หรือที่เราเรียกว่า Suzuki Raider J Crossover นะครับผม มันก็เป็นตระกูลเดียวกับ Raider นั่นเองนะฮะ นี่นะฮะ มีความคล้ายละไม้คล้าย Raider อยู่หน่อยๆนะครับผม แต่เป็น Raider J Crossover นะครับผมทำไมถึงเป็น Crossover รู้ไหมฮะ เพราะว่ามันเป็นวิบากเล็กครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูนี่ฮะ ระยะโช้คเป็นไงฮะ เรียกว่าอยากจะไปลุย อยากจะไปโดดที่ไหนย่อมได้แน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับ และทั้ง 2 คันนี้นะฮะเป็นปี 2022 สดๆ ใหม่ๆ ทั้งคู่มีประกันศูนย์ทั้งคู่มี book service มีคู่มือกุญแจแท้ครบ 2 ดอกทั้งคู่นะครับ มาดูกันที่สีน้ำเงินก่อนนะฮะตัวนี้ 4,000 โลจะเป็นสไตล์บ้านๆนะครับผมจะเป็นค่อนข้างไปทางแบบเดิมๆ แต่ว่าใส่อุปกรณ์เสริมอย่างการ์ดแฮนด์ตัวนี้เห็นพี่เขาบอกว่าประมาณ1,000กว่าบาทนะครับแล้วก็วิ่งแค่ 4,000 โลกุญแจ 2 ดอกนะครับ ใส่เยื้องแฮนด์นะครับของ Motowolf ครับผมนี่ของดีเช่นเคยนะครับทำให้ขี่สบายมากยิ่งขึ้นแล้ว ถ้าใครที่เป็น FC รายการของ Wolfper Bike นะฮะจะทราบกันดีว่าเป็นรุ่นที่ผมเลือกเอาไว้ใช้งานเลยนะฮะรุ่นหนึ่งเลยนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมฮะพอคุณดูรูปร่างหน้าตาอาจจะดูไม่ได้สวยงามมากนะครับหลายคนก็บอกว่าสวยนะครับ แต่หลายคนก็บอกว่าโอ้ไม่สวยนะฮะแต่พอคุณขึ้นไปควบบน 2 คันนี้แล้วรุ่นนี้แล้วนะฮะมันคนละเรื่องครับคุณผู้ชม คุณดู handlebar เนี่ย กว้างมากนะครับ คือมันขี่สบายแล้วระยะแฮนด์ที่มันกว้างแบบนี้มันทำให้รู้สึกว่าคุณคุมรถคันนี้ได้อยู่ น้ำหนักรถที่เบานะครับ ทุกอย่าง fairing เนี่ยเป็นพลาสติกนะฮะเป็น ABS ที่เนื้อเหนียวมากๆอ่ะเหนียวขนาดไหนผม test ให้ดูนี่ฮะ คุณผู้ชมดูฮะผมไม่กลัวหักนะเพราะรถผมเองผมก็บิด test แบบนี้ให้ดูเลยนะ นี่คือมันเหนียวมากคุณผู้ชมเนี่ยมันเหนียวมากๆนะครับ แล้วทุกชิ้นเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับสังเกตไหมครับซูซูกิเวนแวนเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือบางโคนหน้าเนี่ยใช้ไปสักระยะจะขุ่นได้ง่ายหน่อย แต่เนื้อพลาสติกโพลิเมอร์ของมันเนี่ยมันเหนียวมากคุณผู้ชมไม่เปราะง่ายๆ ไม่หักง่ายๆครับนี่ฮะคือความดีงามของเขาเลยนะครับผมนี่ แล้วก็ ด้านหลังเนี่ยนะฮะอย่างคันนี้นะครับก็จะเป็นเดิมๆมี rack ท้ายเดิมให้นะ แต่ว่าอันนี้เขาใส่ตัว rack ท้ายแต่งมาแล้วรองรับกล่องได้เลยนะครับ คุณซื้อกล่องกีวีกล่องชาร์จอะไรพวกนี้มาใส่ได้เลยนะฮะแล้วมีตัวค้ำให้อีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ มันจะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนี่ฮะดูฮะมันผลิตมาเพื่อตัวนี้เลยโดยเฉพาะนะครับผมเพราะฉะนั้นแข็งแรงมาก เพราะตอนที่ผมใช้เนี่ยผมก็ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นพันอยู่นะ แล้วก็เบาะอันนี้ขาดผมหุ้มให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้มีดิสเบตของ Seven Street มาด้วยนะ คือเรียกว่ามันคงแข็งแรงแน่นอนนะครับผมคุณผู้ชมตรงนี้นะฮะใช้ของ Shooter ได้นะครับ เพราะว่าตรงอกกลางเนี่ยมันระยะน็อตเท่ากันเลยนะครับ เหมือน Shooter เลย เอาง่ายๆข้างหลังเนี่ยนะฮะShooter หรือ Smash FI นะครับ หลายๆคนอาจจะชินกับคำว่า Smash FI มากกว่า แต่ตัว Smash FI เนี่ยตอนที่มาแรกๆเนี่ยเขาชื่อ Shooter นะครับผมนะเดี๋ยวจะได้ไม่สับสนกันนะครับอัตราบริโภคน้ำมัน 40-50 โลลิตร มีให้เห็นได้ไม่ยากแน่นอน แล้วผมบอกได้เลยว่าถ้าใครอยากจะเล่นเวฟนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเวฟ110 หรือเวฟ125 คุณเหลียวมองตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันไม่มีคลัตช์ครับคุณผู้ชม นี่ฮะ มันเหมาะกับใคร คือมันเหมาะกับแทบจะทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ คือเด็กๆที่เริ่มต้นขี่รถมีเกียร์แบบเกียร์วนก็ขี่ได้นะฮะ พ่อบ้านแม่บ้านสายจ่ายตลาดสายกับข้าวก็ขี่ได้นะครับผม อย่างตัวนี้นะฮะ ตอนที่ผมใช้อยู่เนี่ยผมใส่ตะขอเพิ่ม2ข้างนะครับ บางคนไม่จุใจใส่กล่องเพิ่มจบเลยนะครับผม คุณจ่ายตลาดได้สบายแล้วนะฮะ และตัวนี้นะครับมีไฟบอกเกียร์ N กับเกียร์ top top คือเกียร์ 4 นะครับผม ตัวนี้ก็คือจะเป็น standard เดิมๆนะ แต่ตัวคันสีเหลืองเนี่ยนะฮะเขาจะใส่ไฟบอกเกียร์มาให้ด้วยนะครับ คุณจะรู้เลยไฟ1เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4ตัวนี้นะครับจะมี option ที่เขาแต่งมาค่อนข้างเยอะนะฮะจะเริ่มต้นที่กันลายเนี่ยจะเป็นของตัวแต่งโดยเฉพาะนะครับผม อันนี้ข้อแรก ข้อที่2นะครับ ตัวนี้จะมีโช้คหลัง YSS นะครับแล้วก็วงล้อเนี่ยของทั้ง2คันเนี่ยนะฮะ เหมือนกันเลยนะครับ แล้วเท่าที่สัมภาษณ์ของเจ้าของรถทั้งคู่นะฮะก็คือเขาเปลี่ยนวงล้อเป็นสีดำนะครับแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นเพราะวงล้อเดิมเนี่ยมันให้ตัวได้เยอะเกินไปหน่อยนะครับหลายคนอาจจะรู้สึกเสียวๆนะฮะแต่นี่เขาใส่วงล้อดำมาและตัวนี้เขาใส่ยางออฟโรดมาโดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นไปลุยเนี่ยทางดินทางฝุ่นสบาย แล้วโช้คหลังนี่เขาใส่ของ YS แท้มาด้วยนะคุณผู้ชมนะ ขาตั้งคู่ขาตั้งข้างอยู่ครบแต่ตัวคันนี้นะฮะด้วยความที่ยางไซส์มันอ้วนขาตั้งคู่กางได้นะครับใช้งานได้นะแต่ว่าไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่วันหนึ่งคุณกลับไปเปลี่ยนเป็นล้อแบบธรรมดาเหมือนเดิมเนี่ยก็ใช้งานได้ปกติเพราะมันไม่ได้แปลงอะไรเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็มาดูตรงนี้ฮะมีที่จับมือถือนะครับมีที่ใส่ของใส่แก้วน้ำนะครับแล้วก็มีที่จับกล้อง GoPro ด้วยอันนี้สายท่องเที่ยวนะครับใครที่แบบอยากจะบันทึกอะไรพวกนี้นะฮะก็ใส่กล้องไปตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะทั้งสองคันเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับอยู่จุดหนึ่งก็คือของพี่คนนี้ นี่ฮะใส่สปอตไลท์เดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูนะครับส่วนของพี่คนนี้ก็ใส่เช่นเดียวกันแต่เป็นดวงที่เล็กๆลงมานะครับผมอ่ะปรับระดับได้เดี๋ยวผมปรับไว้อย่างนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็สองคันนี้นะครับคันนี้ 2,000 โลคันนี้ 4,000 โลนะครับใกล้เคียงกันไม่ได้หนีกันมากแฮนด์นะฮะเช่นเดียวกันนะครับใครที่ใช้นะฮะเขาก็จะใช้อยู่อย่างนั้นเพราะมันสบายจริงครับนี่ครับเยื้องแฮนด์โมโตวูฟครับตัวนี้มีสายถักกับมีสายระฆังทองคันเร่งให้ด้วยนะฮะอ่ะนิดๆหน่อยๆนะครับผมสองคันนี้สูสีกันมี book service ทั้งคู่รถบ้านมือเดียวทั้งคู่ชอบคันไหนจิ้มคันนั้นได้เลยเพราะเดี๋ยวราคาเท่ากันแน่นอนแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพาไปสตาร์ทรถก่อนนะครับมา จับถ้อยเสียให้ดูนะครับผมสตาร์ททีละคันเลยนะ ปึ๊บ เปิดนะครับผมแล้วก็อ๋อซูซูกินะฮะตรงนี้จะติดค้างแบบนี้จนกระทั่งคุณสตาร์ทรถครับสตาร์ทแล้วจะดับไปอันนี้ปกตินะ นี่นะครับมาดูอีกคันหนึ่ง นี่นะครับ ภรรยาและลูกชอบน้ำตกนะฮะก็เลยมาตั้งตรงนี้นิดนึงอาจจะมีเสียงเข้าไปนิดนึงนะครับ นี่ฮะติดเลยนะครับ ทั้งคู่เครื่องสดเครื่องใหม่มากนะครับนี่บิดให้ดู วันขาวไม่มีนะ เป็นยังไงมาคันนี้บ้าง นะครับผมอ่ะมาดูตรงนี้กันนะครับไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำฮาโลเจนคุณไปออกทริปต่างจังหวัดคุณสบายแน่นอนตัวเนี้ยเพราะว่ามันมีให้เปลี่ยนแน่นอนนะฮะ <laughs> มีทุกที่นะครับผมง่ายๆอ่ะสวิตช์ นี่ฮะอันนี้เปิดเป็นไฟขาว ไฟขาวอยู่นี่อันนี้เป็นไฟออกเหลืองๆ warm white หน่อยนึงนะครับเลือกได้กดลงก็เป็นไฟขาวกดสูงก็เป็นไฟออกเหลืองๆหน่อยนะครับมาที่ตัวนี้กันบ้าง นี่ฮะ นี่ เปิดปิดได้นะครับ ที่สวิตช์ตรงนี้เลยอันนี้ง่ายๆ simple มากนะครับผมนี่ไม่มีอะไรเลยแล้วก็ระบบไฟหน้าปุ๊บมาดูหน่อยปุ๊บนี่อันนี้พี่แกเขาใส่ไฟ LED ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โหออกพร้อมออกทริปจริงๆอันนี้ก็ดูบ้านๆแต่ของโหดนะครับผมนี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดี๋ยวให้ดู ด้านหลังด้วยนะครับ นี่ครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไฟท้ายไฟเบรก ครบถ้วนนะฮะมาดู อีกคันหนึ่งปุ๊บ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ไฟท้ายไฟเบรกนะครับผมมาดูด้านหน้าด้วย นี่ฮะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาติดครบหมดนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องครับอัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยเรียกว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับรองรับ E20 91 95 และโซฮอล์ด้วยนะครับผมเรียกว่าเบนซินเนี่ยใช้ได้เกือบหมดยกเว้น E85 นะครับแล้วก็ดีเซลไม่ได้อยู่แล้วนะคันนี้เนี่ยตอนหลังเขาจอดนะครับผมพอจอดแล้วเนี่ยยางมันแห้งผมก็เลยมาถึงเนี่ยผมทนไม่ได้นะฮะเปลี่ยนยางในยางนอกของใหม่ทั้งหน้าและหลังไปเลยนะครับคันนี้ก็จะได้ยางใหม่ๆกันไปเลยนี่นะฮะ ใครเอาไปใช้ยาวๆได้แน่นอนนะครับผมมาคุยเรื่องราคากันดีกว่าตัวนี้เนี่ยมือหนึ่งเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิด5ปลายหรือ6กว่าเนี่ยนะฮะ ราคาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับแต่มันก็ถูกกว่า CT 125นะครับและลุยได้โหด สุดๆไปเลย อันนี้ต้องพูดจริงลุยได้โหดสุดๆไปเลย คนในกลุ่ม ซูซูกิเนี่ยเอาไปลุยกันมาแล้วนะครับผมนะในราคาที่มันสบายๆเนี่ยคุณดูดิมันไม่ต้องมานั่งกังวลว่าบางคนจะหักจะเปาะอะไรพวกนี้นะฮะและอะไรแสนถูกมากๆ และตอนนี้ซูซูกิเขากลับมาแล้วนะครับทำการตลาดมีการส่งอะไหล่แบบออนไลน์ไปถึงหน้าบ้านคุณเพื่อเปลี่ยนเพื่อ service ได้เลย นี่หายห่วงและลดจุดบอดในการเข้าศูนย์ service ไปเลยนะครับผมนะเพราะปกติช่างเก่งๆเขาก็มาเปิดเองกันอยู่แล้วถูกไหมฮะ ซูซูกิก็เลยสมมุติชิ้นนี้เราอยากเปลี่ยนชิ้นนั้นเราอยากเปลี่ยนส่งอะไรไปให้เลยนะครับผม 2-3 วันถึงเลยนะจ๊ะ โอเค มาคุยกันเรื่องราคากันดีกว่า ตัวนี้ทั้ง2คันนี้ผมเปิดราคาแค่เพียง 45,900 บาทเท่านั้นพอ 45,900 บาทคุณได้รถ Suzuki Raider J Crossover นะครับที่วิ่งแค่หลักพันโลเท่านั้น รถบ้านมือเดียวเท่านั้น รถรุ่นนี้เหมาะกับใคร อย่างที่บอกทุกเพศทุกวัยที่เริ่มขี่เกียร์วนใช้งานได้แน่นอน หากคุณดูเวฟไว้ เวฟคุณลุยน้ำท่วมมากไม่ได้ถูกไหมครับ แต่คันนี้ครับผมนี่ฮะ คุณลุยไปเลยครับ สูงกว่าระดับท่อนะครับประมาณระดับท่อเนี่ยลุยได้เลยนะครับผมทางดินทางฝุ่นทางโคลนก็บ่ยั่นนะฮะดูโช้คหน้าซะก่อนนะครับผมนี่ฮะสูงขนาดนี้นะครับคุณผู้ชมบอกได้เลยแล้วซูซูกิเนี่ยเป็นรถที่อึดถึกทนคุณใช้ไปเลยเป็น10 ปีแน่นอนนะครับใช้จนเบื่อมันเลยนะฮะ45,900 รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นครับคุณผู้ชมครับอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรขอแค่คุยกับเราก็พอนะฮะโคราชชลบุรีค่าส่งแค่500 บาทเท่านั้นเองนะครับรวม500 บาทนี่คือรวมค่าทางด่วนรวมอะไรหมดแล้วนะฮะส่งตรงถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเพิ่มเติมแล้วนะครับผมค่าส่งถูกแสนถูกครับผมมาแล้วก็ บริการที่2นะครับตรวจเช็คสกรีน 20 จุดระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่อย่างเห็นไหมฮะคันนี้ผมเช็คแล้วเบาะมันมีขาดรูติดเดียวผมหุ้มให้ใหม่เลยยางหน้าหลังมีแตกรายงานนิดเดียวผมเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหน้าทั้งหลังเลย service ถ่ายน้ำมันเครื่องตั้งโซ่หยอดโซ่ให้ทั้งคู่นะครับผมคันนี้2คันนี้ของแต่งมาจัดเต็มแบบนี้ คุ้มสุดๆไม่ควรพลาดเลยนะครับแล้วจะบอกว่าเดี๋ยวพอมันหมดแล้วเนี่ยพอคุณมาหาเนี่ยมันหาไม่มีแล้วนะเพราะฉะนั้นเวลานี้เท่านั้นที่คุณควรเป็นเจ้าของนะครับผมมีเล่มพร้อมเลยชุดโอนครบเลยเอาไปใช้ได้เลยทั่วประเทศวิ่งไปเลยเชียงใหม่ภูเก็ตนะครับผมสนุกสนานกันไปนะฮะเดี๋ยวไปดูอีกคันกันดีกว่าคันนั้นเน้นหล่อนะครับผมจากค่าย ฮอนด้า นะครับคุณผู้ชมครับ โทรกันเข้ามาได้เลยนะ 064-636-3635 จองก่อนได้ก่อน 10-20 นาทีบางทีมันไปเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะแล้วถ้าเกิดใครอยากจะขายรถอย่าลืม add ไลน์ @w635 นะครับสแกน QR Code มาได้เลยแต่ตอนนี้ใครจะจองรถด่วนครับช้าหมดแน่นอนครับผม คันนี้ทีเด็ดเลยครับคุณผู้ชมครับ Honda CT 125 ตัวนี้นะฮะ เป็นตัว Generation ที่ 2 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดปี 2023 นั่นเองนะฮะ ตัวนี้เนี่ยวิ่งแค่ 900 โลเท่านั้น book service มีครบกุญแจ 2 ดอกพร้อมนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรกันไปบ้างนี่นะฮะ 900 โล เดี๋ยวให้ดูมุมนี้ก็แล้วกันนี่ฮะ 900 โลเท่านั้นเองนะครับผม ตัวนี้มันเปลี่ยนแปลงอะไรจากตัว Gen 1 บ้างหลายคนบอกว่าเอ้ยดูไม่เห็นเปลี่ยนเลยนะเปลี่ยนนะครับผม เปลี่ยนเยอะเสียด้วยนะฮะ เพียงแต่ว่ารูปลักษณ์ภายนอกอาจจะดูคลับคล้ายคลับคลาเดิมเล็กน้อยนะครับ เอาสิ่งที่เปลี่ยนเล็กๆน้อยๆก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ก็คือ rack ท้ายนะครับ เขาจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็สีเนี่ยสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้นะเป็นสีเทาบรอนซ์เงินที่สวยมากๆนะครับ ออกแนวแบบเทาสว่างนะครับ ในตัว generation ที่ 1 ไม่มีแน่นอน ใครซื้อสีเทาขับสีเทาตัวนี้นะฮะ รู้เลยว่าเป็น Gen 2 แน่นอนครับคุณผู้ชมครับ สิ่งที่เปลี่ยนหลักๆ เลยคือตัวบล็อกเครื่องยนต์ครับผม มันไม่ใช่ บล็อกเครื่องยนต์โมเดลเดิมนะฮะ แต่มันเป็น มีระบบ Piston Oil Jet เข้ามาด้วยนะครับ ตัวนี้ทำอะไรได้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยมันจะฉีดตัวน้ำมันเนี่ยนะครับไปที่ด้านใต้ของตัวลูกสูบนะครับ มันจะช่วยในการทำให้ความร้อนของตัวเครื่องยนต์ที่สะสมเนี่ยมันน้อยลงด้วย เทคโนโลยีนี้ใช้ในสนามแข่งด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ และเพิ่มระยะชัก เพิ่มกำลังอัด 10 ต่อ 1 นะครับผมทำให้ เรียกว่าต้นดีขึ้นปลายดีขึ้นนะครับผมนี่คือเรียกว่าเครื่องหัวใจเนี่ยมันเป็นบล็อกใหม่เลยนะครับส่วนตัวช่วงล่างนะฮะโช้คหลังเนี่ยของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวแบบปรับระดับได้ 5 ระดับนะครับตัวเดิมจะปรับไม่ได้นะฮะนึกออกไหมฮะนี่แหละครับคือสิ่งที่เปลี่ยนไปทำให้ช่วงล่างนั้น สามารถตามใจคุณมากได้ยิ่งขึ้นสำหรับใครที่ชอบใช้แบบเดิมๆนะฮะไม่ชอบแบบปรับแต่งนะครับผมตัวนี้ 900 โลนะฮะมาพูดถึงลักษณะของการเป็นมือ 2 บ้างนะฮะก็ต้องบอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยเหมือนป้ายแดงของใหม่มือหนึ่งมากๆ ขนาดป้ายทะเบียนยังจองเลยครับในเล่มเขียนไว้เลยว่าป้ายทะเบียนจองนะครับอ่ะ book service อยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเผื่อใครหาไม่เจอ Toolbox นะครับใช้หกเหลี่ยมขันออกมาได้เลยอยู่ในนี้นะครับผมเช็คให้แล้วนะ มีของแต่งมาด้วยนะครับผมนี่ Revolution เป็นการ์ดกันร้อนกันร้อนท่ออีกทีหนึ่งนะครับทำให้แบบว่าเวลามีหินดีดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่โดนนะครับโดนได้ยากมากยิ่งขึ้น ตรงนี้นะครับเป็นกันลายถังน้ำมันตรงกลางนะครับผมมาพร้อมกับกระเป๋า Honda Motor นะฮะ Made in Japan เลยทีเดียวนะครับผม นี่ด้านหน้านะฮะดิสเบรกนะครับผมมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับเอาอยู่แน่นอนนะครับเวลาถนนลงถนนลื่นนะฮะมี crash bar ติดตัวมาให้อยู่แล้ว มีการ์ดข้างล่างมาให้นะครับผมยางหน้าแถบสียังอยู่เลยนะครับผมนี่บังโคลนหน้าเป็นโลหะ นี่ครับ งานพรีเมียมมากๆ มีการ์ดไฟหน้าด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถกันหินดีดได้ประมาณหนึ่งและที่สำคัญเลย อีกประโยชน์หนึ่งคือตรงนี้ครับ สามารถวางตะกร้าได้ด้วย บางคนเอาไปใส่ตะกร้าหน้าคิทาโก้จำมังกี้ของผมได้ไหมที่มันจะมีตะกร้าหน้าคิทาโก้เผื่อสายจ่ายตลาดนะครับ จะเอาไปจ่ายตลาดเนี่ยตัวนี้เหมาะมากๆ และตัวนี้พี่เขาก็ใส่ตัวค้ำแฮนด์ของ NJ Racing มาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ดียังไงนะครับเพื่ออนาคตคุณอยากออกทริปใช่ไหม คุณใส่ที่จับมือถือนะครับ คุณใส่ที่วางแก้ว คุณใส่ตะขอเกี่ยวแกงได้นะครับ และที่สำคัญตัวนี้นี่ฮะ มีกระเป๋ามาให้ระดับหนึ่งด้วย เท่ากับว่าคุณใส่ของกระจุกกระจิกมือถือในนี้ได้เลย มันล็อกแน่นนะคุณผู้ชม ถ้าอยากปลดล็อกก็ปึ๊กปึ๊กปึ๊กออกได้เลยนะครับผมตัวนี้ยังไม่ ทอดทิ้งระบบนี้นะครับผมระบบคลาสสิกของเราเลยนี่ครับสตาร์ทเท้านั่นเองเผื่อคนที่เขาไปเข้าป่าแบตเตอรี่ดันอ่อนขึ้นมานะครับผมถ้าไม่มีสตาร์ทเท้าทำไงฮะเข็นหรือไม่ก็โทรอย่างเดียว ถ้าสัญญาณไม่มีล่ะนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะช่วยคุณได้มากเห็นไหมครับว่าหลายๆรุ่นที่มันเป็นรุ่นราคาแพงเนี่ยเขาก็ยังไม่ทิ้งสตาร์ทเท้ากันออกไปนะมันดีและมีประโยชน์มากๆนะครับคุณผู้ชมนี่คือสรุปโดยรวมของรถคันนี้เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ชอบท่องเที่ยวไปไกลๆนะครับผมเป็น ฮอนด้าขี่หล่อๆขี่ไปจิบกาแฟแถวบ้านก็ได้ขี่ไปเชียงใหม่ ไปดอยสะเก็ดอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับท่องเที่ยวก็สนุกขี่ถ่ายรูปกับเพื่อนนะครับผมหรือว่าจะไปกางเต็นท์คุณก็สามารถเอาเต็นท์เอาสัมภาระของคุณเนี่ยวางตรงนี้มัดไปได้ด้วยนะครับไฟท้ายไฟหน้าอะไรพวกนี้ส่องสว่างมากนะครับย้ำว่ามากและเป็น LED ด้วยนะฮะขนาดใหญ่แบบนี้รถบรรทุกเห็นได้ง่ายๆแน่นอนมีขาตั้งคู่มานะครับผมสามารถ service ที่ไหนก็ได้เนี่ยล้อลอยแบบนี้เลยนะครับผมดิสเบรกหน้าหลังด้วยนะครับเรียกว่าให้ของมาแบบแน่นๆนะครับปลอกแฮนด์ของเขาจะให้มาแบบเป็นลายตะข่ายเวลาคุณมีเหงื่อเนี่ยตัวนี้มันจะยังกระชับอยู่แต่ถ้าเกิดคุณไม่มีเหงื่อมันก็กระชับอยู่ดีอยู่แล้วนะฮะเวลาไม่มีเหงื่อนะครับ มีสวิตช์ off run มาให้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับจับท่อไอเสียให้ดูมา สตาร์ทรถ นี่ฮะทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยนะครับมีระบบ ABS ของเขานะครับอยู่ตรงนี้นะมันจะดับไปตอน10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาดูกันหน่อยดีกว่าว่าหน้าจอเนี่ยดูอะไรได้บ้างนะครับผมนี่ปุ๊บ trip A trip B Total มีแค่3อย่างนี้และเซตเนี่ยเอาไว้สำหรับ set trip A set trip B นะครับผมนะประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับ trip B เคยเซตมาแล้วอันนี้เหลือ105กิโลนะครับทั้งหมดก็วิ่งมา900กับ7กิโลยังไม่ถึงระยะ run-in 1,000 โลแต่ว่าทาง Wolfper Bike ถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะเผื่อบางคนเนี่ยเขาชอบ service ด้วยตัวเองนะครับเขาไม่ได้ซีเรียสว่าต้องเข้าศูนย์นะก็สามารถใช้งานได้เลยทันทีแต่สมมุติใครที่อยากจะเข้าศูนย์นะครับก็ไม่เป็นไรผมถ่ายไปให้ฟรีอยู่แล้วนะครับคุณเอาไปเข้าศูนย์ต่อก็ระยะประกัน ยาวออกไปอีกนะฮะ3 ปี 30,000 โลมี book service นะครับนี่ไฟสูงไฟต่ำเป็น LED บล็อกเดียวกับตัว Monkey เลยนะฮะแล้วก็นี่ครับไฟเลี้ยวเป็น LED เรียบร้อยนะครับมาดูด้านหลังกันบ้าง ปุ๊บ นี่ฮะ นี่ฮะแล้วก็ไฟท้ายไฟเบรกชัดเจนไหมฮะเป็น LED หมดเลยนะคุณผู้ชมมาดูควันขาวกันหน่อย นี่โอ้โหเครื่องดีๆเลยนะครับนุ่มๆเลยนี่ครับ มีตรงนี้มีบอกอะไรบ้างมีบอกความเร็วมีบอกเกียร์น้ำมันมีบอกทั้งว่าวิ่งไปหมดทั้งหมดเท่าไหร่แล้วมี ABS ไฟสูงไฟต่ำนะครับกดไฟสูงไฟต่ำให้ดูหน่อย นี่ครับไฟเลี้ยวนี่ไฟเลี้ยวนะครับผมแล้วก็ไฟ engine นะครับขออนุญาตดับเครื่องด้วยสวิตช์ off run ปั๊บเปิดอีกทีนี่ไฟ engine เปิดนี่ครับผมนะ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับโอเคดับเครื่องกันนิดนึงดับหน้าจอกันนิดนึงมาดูแผงคอครับสวยไหมฮะนี่ฮะ ใสมากๆครับคุณผู้ชมครับ ฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับ อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยครับ แม้แต่หัวน็อตตรงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ mark เดิมยังอยู่เลยคุณผู้ชม ใหม่มาก คันนี้เหมือนใหม่แกะกล่องสภาพป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะครับ generation ที่ 2 เดี๋ยวผมมาขายเนี่ยราคาแทบไม่หนีกับตัว generation ที่ 1 นะ แล้วคุณได้ปี 2023 ด้วยนะ ปี 2023 ทั้งคศและพุทธศักราชด้วยนะครับ เปิดราคากันไปเลยดีกว่านะฮะ ตัวนี้ผมขายแค่เพียง 79,900 บาท รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียง ตัวนี้ Gen 1 นะครับ คุณผู้ชมลองกดเข้าไปดูได้นะฮะ ยังขายกันอยู่ 7 กลาง 7 ปลายกันอยู่เลยนะครับ นี่แล้วของผม Gen 2 ปี 2023 สีใหม่ตัวใหม่วิ่งแค่ 900 โลนะครับ มีของแต่งให้อีกต่างหากนะฮะ 799 แป๊บเดียวกระเด็นแน่นอนนะครับผม จองให้ทันจองให้ไวนะฮะ รถที่ร้านบางที 10-20 นาทีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หารถใช้งานอยู่ยิ่งเป็น CT ตัวนี้ นานๆมาสวยๆ แบบนี้ที 900 โล วิ่งไม่ถึงพันโล ช้าไม่ได้ทุกประการทั้งปวงนะครับ ถ้าไม่ซื้อตอนนี้แล้วจะซื้อตอนไหนครับ ถามแค่นั้นเลยนะฮะ จะหน้าหนาวอยู่แล้ว จะออกทริปกันอยู่แล้ว มีรถใช้กันแล้วหรือยังนะครับ หรือว่าคุณยังนั่งรถเมล์อยู่ คุณยังไป BTS อยู่ ยังไปรถติดกันอยู่นะครับผม หารถเอาไว้ใช้งานซอกแซกในเมืองสักคัน คันนี้ตอบโจทย์คุณได้แน่นอนนะครับผมนะ 79,900 บาท ส่งฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้น ค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอน โคราชชลบุรี คิดค่าส่งอยู่แค่ 500 บาทเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับ 500 บาทนี้ส่งตรงถึงหน้าบ้านท่านไม่มีเก็บเพิ่มพวกค่าทางหลงทางด่วนอะไรเรียบร้อยนะฮะ คือหมดใน 500 บาทนี้เลยนะครับ โคราชชลบุรีทั้งจังหวัดครับผมกรุงเทพปริมณฑลที่ส่งฟรีก็จะมีนครปฐมนะครับอยุธยานะครับผมปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสาครส่งฟรีทั้งนั้นไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับคุณผู้ชมครับอ่ะนี่คือบริการแรกบริการจัดส่ง บริการที่2นะครับผมตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบเครื่องและแบตเตอรี่ถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยตั้งโซ่หยอดโซ่ให้เรียบร้อย บริการที่ 3 ซื้อรถไม่เป็นก็ซื้อกับ Wolfper Bike ได้แบบสบายใจ เพราะเรา เรียกว่ารับประกันเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfper Bike ให้อีก 1 เดือนนะครับไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกันรับประกัน เครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวและคันนี้เหมือนโชค 2 ชั้น เพราะว่าเรามีรับประกันของศูนย์ ฮอนด้า ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับนี่ใครได้ไปนะครับ เหมือนป้ายแดงแต่ประหยัดไปเป็นหมื่นนะครับผมคิดดูแล้วกันประหยัดไปเป็นหมื่นๆด้วยนะฮะไม่ใช่แค่หมื่นเดียวนะ โอเคนะครับผมช้าไม่ได้เลยเดี๋ยวทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ 3 ช่องทางด้วยกันจะมีทั้งเบอร์โทรศัพท์ผม 064 6363 635 064 6363 635 ช้าอดแน่นอนนะครับสำหรับใครอยากดูรูปเพิ่มเติมนะ add ไลน์มาได้ @w635 ใครจะขายรถ อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับเราให้ราคาสูงที่สุด รับรถถึงที่ราคาสูงปรี๊ดโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรอนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อน อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมเข้าไป Facebook ผมด้วยนะ Facebook Fanpage Wolfper Bike นะฮะลงรูปตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ ถูกตาต้องใจคันไหน ทักมาได้เลยเดี๋ยวส่งรูปให้นะ